สวัสดีค่ะพวกเราอี
สวัสดีค่ะพวกเรา ECBA Ambassador
ซี บี เอ Ambassador พี่เบลสาขาบริหารธุรกิจค่ะ
พี่จอมสาขาเศรษฐศาสตร์ค่ะ
พี่ก้อยสาขาการบัญชีค่ะ
พี่เจสาขาเศรษฐศาสตร์ครับ
ค่ะ ทุกครั้งที่เหล่า Ambassador รวมตัวกันนะคะ ก็จะมีกิจกรรมดีๆเกิดขึ้นค่ะ ครั้งนี้ก็เช่นกันค่ะ พวกเราจะมาเชิญชวนน้องๆ ในการร่วมประกวดโครงการ ECBA Ambassador หรือยุวทูตคณะเศรษฐศาสตร์ปีที่ สอง ค่ะ
ตอนนี้นะคะ น้องๆ หลาย ๆ คนก็กำลังสงสัยใช่ไหมคะว่ายุวทูตคืออะไร ยุวทูตก็คือตัวแทนที่ได้รับคัดเลือกจากคณะไปทำกิจกรรมต่างๆ ในระดับมหาวิทยาลัย นอกจากนี้นะคะ คนที่เป็นยุวทูตจะได้ออกไปแนะแนวการศึกษาต่อให้กับน้องๆ ระดับชั้นมัธยมศึกษา ในโรงเรียนต่างๆ และหลากหลายจังหวัดที่สำคัญที่สุดนะคะ การเป็นยุวทูตไม่ใช่แค่รูปร่างหน้าตาอย่างเดียว แต่เป็นความสามารถปฏิภาณไหวพริบที่น้องๆ มีนั่นเองค่ะ
ครับสำหรับกำหนดการการคัดเลือกยุวทูต ECBA รุ่นที่ สอง นะครับ เราก็จะรับสมัครตั้งแต่บัดนี้นะครับจนถึงวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ ซึ่งการประกวดจะแบ่งเป็นทีมทีมละ สาม คนครับ
ค่ะ ซึ่งในรอบการคัดเลือกนะคะ เราก็จะคัดเลือกกันในวันพุธที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ เวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป ณ ห้อง สองหนึ่งหก ค่ะ
ครับส่วนรอบตัดสินนะครับ เราก็ตัดสินในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนะครับที่ห้อง หนึ่งห้าสี่ศูนย์สาม เวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ผู้ที่ผ่านการคัดเลือกเนี่ยจะต้องนำเสนอนะครับ ในหัวข้อการแนะแนวเพื่อการศึกษาต่อกับกลุ่มเป้าหมาย ทั้งในเชิงวิชาการและเชิงสันทนาการนะครับ ซึ่งการแข่งขันครั้งนี้นะครับจะมีเงินรางวัลมากกว่านะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับ
ค่ะ ในส่วนของเงินรางวัลนะคะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ รางวัลค่ะ รางวัลชนะเลิศนะคะ ก็จะได้มูลค่า หกพัน บาทค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ มูลค่า สามพัน บาทค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง เงินรางวัลมูลค่า สองพัน บาท และรางวัลชมเชย รางวัลมูลค่า หนึ่งพัน บาทค่ะ และทุกๆรางวัลนะคะ ก็จะได้รับเกียรติบัตรจากคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์และบริหารธุรกิจค่ะ
กิจกรรมดีๆ แบบนี้ พวกพี่ๆ ก็ไม่อยากให้น้องๆ พลาด
มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับครอบครัว ECBA Ambassador
ไม่แน่ Ambassador ต่อไปอาจเป็นคุณ
พวกเรารอคุณอยู่นะครับ
แล้วเจอกัน
แล้วเจอกัน